เจริญพรญาติโยมทุกคนก็ ก่อนอื่นอยากนำพวกเรา ทำสมาธิทำความสงบกันสัก 4-5 นาทีนะ เจริญอานาปานสติกัน อานาปานสติเป็นการทำสมาธิที่พระศาสดาของเราทรงใช้ด้วยพระองค์เอง และทรงแนะนำสาวกให้ประพฤติปฏิบัติตาม พระองค์บอกว่า ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ภิกขุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี้แหละ อันเธอทั้งหลาย พึงกระทำไว้ในใจ ให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัด ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ ถ้าจิตของเราเคลื่อนออกจากลมหายใจไปให้พยายามละความเพลิน อย่าปล่อยให้จิต คิดฟุ้งไป พยายามดึงจิตกลับมารู้ลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง ความตั้งใจของเราให้ตั้งใจพอดีพอดี พระองค์อุปมาเปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ ให้จับพอดีพอดี ดังนั้นการเจริญอานาปานสติ ให้เราตั้งใจพอดีพอดี ในการรู้ลมหายใจ ที่กำลังไหลเข้าไหลออก ปล่อยการหายใจเป็นธรรมชาติ เพียงแต่เราเอาใจของเรามาสังเกต รับรู้การหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออก ให้พวกเราออกจากสมาธิกันมา มีเวลาก็ให้ไปฝึกกัน ในหนึ่งวันเนี่ย พระศาสดาให้ทำสมาธิอย่างเนี้ย วันละ3 ครั้ง เช้ากลางวันเย็น เปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า เวลากลางวันและเวลาเย็น แต่ละครั้งนานขนาดไหน พระองค์ขอแค่เวลาชั่วเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ ชั่วลัดนิ้วมือ นะ ดังนั้น เราก็พยายามทำ นะวันละ3 ครั้ง ครั้งหนึ่งก็สัก 2-3 นาทีขึ้นไป พระองค์บอกว่ายิ่งมากยิ่งดี นะแต่อย่างน้อยๆเราก็ลองทำสัก นะชั่วลัดนิ้วมืออย่างพระองค์ตรัสไว้ นะ หรือถ้าเราได้มากกว่านั้นสัก5นาที10นาทีก็ยังดี จะเป็นเหตุให้เราเนี่ย สร้างเหตุปัจจัยเพื่อความเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อการรู้พร้อมซึ่งอริยสัจสี่แล้วเวลาเรานั่งสมาธิเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเห็นว่าจิตของเราเคลื่อนไปมานะ เปลี่ยนการรับรู้อยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าการรับรู้ของจิตเนี่ยมันทำงานกันอย่างไรนะซึ่งพระศาสดาจะเป็นผู้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียด